ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ยิ่งยุคนี้หรือยุคต่อไปในกาลข้างหน้า มนุษย์ทั้งหลายจะขาดศีลขาดธรรมกันมาก ถ้าเป็นอย่างนี้จะเกิดอะไรขึ้น ชาวพุทธเราควรกลัวการเกิดมากกว่าการตาย จะไปกลัวทำไมความตาย ความกลัวแก้ปัญหาไม่ได้ ต้องรู้เท่าทันปัญหา และใช้สติปัญญาถึงจะแก้ได้ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้หมดแล้ว แต่จะสนใจศึกษาลึกซึ้งกันจริงๆกันหรือไม่ก็แค่นั้น ในยุคนี้หรือยุคต่อไปในกาลข้างหน้า มนุษย์ทั้งหลายจะขาดศีลขาดธรรม มนุษย์จะฆ่าแกงกันอย่างเลือดเย็น ดังคำที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทำนายตรัสไว้ ดังนั้นก็ขอให้เราจงรักษาศีลเข้าไว้ ไม่อย่างนั้นแล้ว ก็จะเป็นเปรตเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด การจะพิจารณาธรรมมันต้องสะดวกและมีความพร้อม คือวางอะไรทุกอย่างแล้ว สงบนิ่งแล้ว เขาถึงได้บอกว่า เมื่อจิตที่สงบนั้นแล จิตมันจะเป็นการเข้าถึงตัวปัญญา จิตที่สงบนั้น มันจะเป็นบ่อเกิดแห่งความคิด อุปทานแห่งขันธ์ ดังนั้นความคิดและตัวปัญญา มันจึงเป็นคนละส่วนกัน ความคิดเกิดจากอะไร ถ้าโยมรู้สึกเมื่อไหร่ โยมก็คิดเมื่อนั้น งั้นลองย้อนกลับไปตอนที่โยมตื่นสิ พอโยมรู้สึกตื่นขึ้นมา เดี๋ยวเริ่มคิด เดี๋ยวเริ่มหิว เริ่มอยากนั่น อยากนี่ พอรู้สึกเกิดทันที เพราะว่าอะไรละแบบนี้ มันเป็นสัญญาคือความจำ เคยจำว่าทำอะไรไว้ มันก็คิดอยากจะทำนั่นทำนี่ อุปทานไปหมด พอรู้สึกไม่ได้ต้องคิด แต่ถ้าจิตโยมสงบแล้ว มันเป็นอย่างไร ตัวความคิดมันจะดับ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ตัวความอยากมันก็จะดับ เพราะในขณะที่เราสงบอยู่นั้น มันเป็นความสุขอยู่ มันไม่ต้องการอะไร แต่ที่จิตไม่สงบนั้น มันมีความหิวกระหาย คือความอยาก ความอยากตัวนี้ที่ทำให้มนุษย์ สัตว์โลกทั้งหลาย มันต้องเวียนว่ายเวียนเกิดอยู่อย่างนี้ แต่ความสงบเมื่อมันมีความสุขแล้ว มันไม่มีความกระหาย แต่มันสุขได้ไม่นานเท่านั้นเอง เราจึงบอกบางคนเวลาทำสมาธิ สุขได้ชั่วคราว บางคนสุขได้นาน แต่สุขแล้ว เมื่อไปติดอยู่ในสุขนั้นก็จะเกิดความหลง สุขที่แท้จริงเป็นอย่างไร คือไม่ยึดในสุขในทุกข์นั้น เพราะว่าสภาวะใดก็ตาม เมื่อเราเข้าไปยึดแล้ว มันเป็นทุกข์ทั้งนั้น เราจึงต้องวาง เพราะไอ้สุขและทุกข์มันก็คือตัวเดียวกัน ดังนั้นเขาจึงบอกว่า เมื่อเราสงบเราจึงเป็นสุข แต่เมื่อใดจิตเราไม่สงบ ความหิวความกระหาย ความอยาก มันก็บังเกิดขึ้น ไอ้ผีวิญญาณที่มันสิงอยู่ มันหิวกระหาย เขาจึงบอกให้เราเจริญเมตตาจิตบ้าง วิญญาณที่มันอยู่กับเรา มันจะได้ไม่เพ่นพ่าน เข้าใจไหม อย่าปล่อยให้มันเพ่นพ่าน ถ้าจิตเราฟุ้งซ่านเมื่อไหร่ พวกนี้พวกผีกระสือ พวกผีกระหัง มันจะคอยเพ่นพ่าน มันจะคอยหิว แต่ถ้าเราสำรวมกาย วาจา ใจ ตั้งจิตให้สงบ ทำจิตให้สงบ เมื่อสงบแล้วแผ่เมตตาจิตออกไป จิตนั้นจะเป็นปกติ ผีร้ายทั้งหลายทั้งปวง ก็จะเข้าสิงเราไม่ได้ แต่ที่มันเข้ามาได้เพราะอะไร เพราะใคร ก็เพราะศีลเราขาด หมอผีเวลาจะปราบผี เขาเอาสายสิญจน์มากันไว้ เห็นไหม เพราะมันกลัวผีเข้ามา นั่นศีลจึงสำคัญ แต่มนุษย์ไม่สามารถรักษาศีลได้ตลอดเวลา แล้วจะทำยังไง อย่างนี้ผีจะอยู่กับเราตลอดเวลาหรือไม่ ผีกับคนมันอยู่กันได้ แต่มันอยู่คนละภพ คนละภูมิ แล้วทำไมบางครั้งมันคุยกับเราได้ มันทำให้เราเห็นได้ เพราะในขณะนั้น จิตของเรามันไปอยู่ในภพภูมิเดียวกัน ถ้าจิตเราต่ำ จิตเราที่ขาดศีลนี้แล มันจะเห็นได้ บางทีจิตเรานั่งสมาธิ เราเห็นเทวดานางฟ้าได้ เพราะจิตเราสงบ จิตเราเข้าถึงความละเอียด นั่งไป นั่งไป มีจิตแห่งอรหันต์มาสอนธรรมเราได้อีก เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกันได้ทั้งนั้น งั้นแสดงว่ากายเรานี้ เป็นสื่อกลางเทพ เทวดา ยักษ์ มาร ผีสาง นางไม้ เทวดาที่จะสิงสู่เราได้ทั้งหมด เขาเรียกว่ามันเป็นกายเทพ กายพรหม กายยักษ์ กายมาร มันซ่อนอยู่ โยมจะทำสิ่งกายใด ให้พลังฝ่ายไหน ฝ่ายนั้นก็มีกำลังมาก ดังนั้นมนุษย์นี้ จึงเป็นร่างกายสังขาร ไม่ต่างอะไรกับทางสี่แพร่ง ต้องระมัดระวังทางทวาร กายหู จมูกลิ้น กายใจให้ดี เขาจึงบอกว่าต้องมีศีลให้รักษา ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว เมื่อผิดปกติเมื่อไหร่ มันก็จะเกิดความวุ่นวายตามมา งั้นถ้าโยมรักษาจิตให้เป็นปกติ เขาถึงได้บอกว่าต้องมีองค์ภาวนา ยิ่งยุคนี้หรือยุคต่อไปในกาลข้างหน้า มนุษย์ทั้งหลายจะขาดศีลขาดธรรมกันมาก ถ้าเป็นอย่างนั้นจะเกิดอะไรขึ้น มนุษย์นั้นจะฆ่าแกงกันด้วยความเลือดเย็น การสมสู่กัน ไม่ดูหน้าตาว่าเป็นลูกผัวเมียใคร หรือพี่น้องท้องเดียวกัน หรือแม่และพ่อบิดามารดาเดียวกัน จะหมดความละอาย หมดจากความหิริโอตตัปปะเกิดขึ้น ดังนั้นโลกแห่งกาลข้างหน้า มันจึงเป็นอย่างนั้น อย่างที่องค์พระสมณโคดม ท่านได้เคยทำนายตรัสไว้ แห่งความเสื่อมของมนุษย์ ดังนั้นเมื่อโยมมีศีลมีธรรม โยมจงรักษาไว้ เพราะว่าถ้าโยมไม่รักษาไว้แล้ว มันจะเป็นเปรตเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด ดังนั้นในขณะที่เราเจริญพระกรรมฐาน เจริญสมาธิ จนจิตสงบตั้งมั่นแล้ว ให้โยมแผ่เมตตาให้มากๆ คำว่าทำให้มากๆ เป็นยังไง คือทำอยู่บ่อยๆ เช่นว่า ไปที่ไหน จิตหรือกายเราตั้งอยู่ที่ใด ที่นั่นไม่ว่างเว้นเลย ของดวงจิตดวงวิญญาณ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ดวงวิญญาณอยู่ที่ใดได้บ้าง อยู่ทุกที่ที่เราอยู่เข้าใจไหม ดังนั้นที่ตรงไหนที่เราได้เจริญบุญกุศล ที่ตรงนั้นก็มีเทวดาคอยรักษาอยู่ ที่คอยจะมาโมทนาบุญกับเรา แต่ที่ตรงไหนที่เราอยู่ ที่ตรงนั้นก็มีมาร ที่จะคอยขัดขวางเรา กลั่นแกล้งเรา หรือเรียกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ดี งั้นโยมต้องวางจิตวางใจให้เป็นปกติ ให้อยู่ในความสงบ เมื่อโยมสงบแล้ว โยมจะเข้าถึงธรรมได้ เมื่อเข้าถึงธรรม เข้าถึงความปกติของศีล ก็เอาศีลนั้นแลเป็นสะพานบุญ เชื่อมต่อให้กับจิตวิญญาณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร เขาเรียกว่าเป็นการเปิดทางเปิดแสงสว่าง แห่งบุญกุศลของเรา เมื่อแสงสว่างแห่งกายเรามีแล้ว เทวดาเขาก็จะคุ้มครองรักษาเรา งั้นคนที่สวดมนต์อยู่ เจริญภาวนาอยู่นี้ เมื่อจิตมีกำลังแล้ว ก็จะมีแสงรัศมีในกายออกมา เมื่อเป็นเช่นนี้ แสงนี้เขาเรียกว่าแสงบุญ บุญตัวนี้มันจะคอยมารักษาระวังภัยให้กับเรา ให้พ้นจากเคราะห์ภัยพิบัติได้ ถ้าโยมขาดจากการภาวนา ทำจิตหดหู่เศร้าหมองแล้ว ไม่รู้เท่าทัน ไม่ตื่น ยังตกอยู่ในภวังค์อย่างนั้นอยู่อีก นั่นเขาเรียกว่าประมาท เข้าใจไหม ดังนั้นการภาวนาจิตนี้ จะคอยเตือนสติโยม แม้หลับอยู่ก็ดี แม้ตื่นอยู่ก็ดี จึงเป็นประโยชน์อย่างมาก ที่เรานั้นต้องฝึกจิต เข้าใจไหม ดังนั้นธรรมะ4ประการในการดำเนินชีวิตที่ดีมาก ที่ชาวพุทธเราควรฝึกนั่นก็คือ 1. อย่าเป็นนักจับผิด คนที่คอยจับผิดคนอื่น แสดงว่า หลงตัวเองว่าเป็นคนดีกว่าคนอื่น ไม่เห็นข้อบกพร่องของตนเอง กิเลสฟูท่วมหัว ยังไม่รู้จักตัวอีก คนที่ชอบจับผิด จิตใจจะหม่นหมอง ไม่มีโอกาสจิตประภัสสร ฉะนั้นจงมองคน มองโลกในแง่ดี แม้ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ถ้ามองเป็นก็จะเป็นสุข 2. อย่ามัวแต่คิดริษยา แข่งกันดีไม่ดีสักคน ผลัดกันดีได้ดีทุกคน คนเราต้องมีพรหมวิหารสี่ คือมีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา คนที่เราริษยาเป็นการส่วนตัว มีชื่อว่าเจ้ากรรมนายเวร ถ้าเขาสุขเราจะทุกข์ ฉะนั้นเราต้องถอดถอนความริษยาออกจากใจเรา เพราะไฟริษยาเป็นไฟสุมขอน เราริษยาหนึ่งคน เราก็มีทุกข์หนึ่งก้อน เราสามารถถอดถอนความริษยาออกจากใจเรา โดยใช้วิธีแผ่เมตตา หรือซื้อโคมมาแล้วเขียนชื่อคนที่เราริษยา แล้วปล่อยให้มันลอยไป 3. อย่าเสียเวลากับความหลัง 90% ของคนที่ทุกข์ เกิดจากการย้ำคิดย้ำทำ ปล่อยไม่ลง ปลงไม่ได้ มนุษย์ที่สลัดความหลังไม่ออก เหมือนมนุษย์ที่เดินขึ้นเขา พร้อมแบกเรื่องราวต่างๆ ที่หลังขึ้นไป ด้วยความทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้ว จงปล่อยมันซะ อย่าปล่อยให้คมมีดแห่งอดีต มากรีดปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันให้เป็น ให้กายอยู่กับจิต จิตอยู่กับกาย คือมีสติกำกับตลอดเวลา และ 4. อย่าพังเพราะไม่รู้พอ ตัณหาที่มีปัญหาคือความโลภ ความอยากที่เกินพอดี เหมือนทะเลไม่เคยอิ่มด้วยน้ำ ไฟไม่เคยอิ่มด้วยเชื้อธรรมชาติของตัณหา คือยิ่งเติมยิ่งเต็ม ทุกอย่างต้องดูคุณค่าที่แท้ ไม่ใช่คุณค่าเทียม เช่นคุณค่าที่แท้ของนาฬิกาคืออะไร คือไว้ดูเวลา ไม่ใช่มีไว้ใส่เพื่อความโก้หรู คุณค่าที่แท้จริงของโทรศัพท์มือถือคืออะไร คือไว้สื่อสาร แต่องค์ประกอบอื่นๆที่เสริมมา ไม่ใช่คุณค่าที่แท้ของโทรศัพท์ เราต้องถามตัวเองว่า เกิดมาทำไม คุณค่าที่แท้จริงของการเกิดมาเป็นมนุษย์อยู่ตรงไหน ตามหาแก่นแท้ของชีวิตให้เจอ คำว่าพอดี คือถ้าพอแล้วจะดี รู้จักพอ จะมีชีวิตอย่างมีความสุข น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มา เนื้อหาข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ